เมื่อสัญชาตญาณดิบที่ถูกกดไว้ถูกพวกเขาปลุกมันขึ้นมา เตรียมปลดปล่อยความกระหาย ความบ้าคลั่งและความขบถ
He can't protect you.
นับถอยหลังสู่ปฏิบัติการกลางอวกาศที่เต็มไปด้วยความคลั่งสุดลุ้นระทึก
There's nothing to be scared of.
การรวมตัวของ3นักแสดงไอคอนจากอเมริกา ไท เชอริแดน ลิลลี่ โรส เดปป์ เฟียน ไวท์เฮด สมทบด้วยนักแสดงสุดยอดฝีมือจากฮอลลีวูด โคลิน ฟาร์เรล กับบทบาทแห่งโลกอนาคตที่จะพาคุณไปลุ้นระทึกเหนือความคาดหมาย
Why have they all gone crazy?
Voyagers คนอนาคตโลก
We are go for launch.
ภารกิจแห่งอนาคตของมนุษย์โลกสู่การเดินทางไปยังโลกใบใหม่ คริสโตเฟอร์ หนึ่งในมนุษย์ทดลองที่ค้นพบว่าพวกเขาทั้งหมดถูกควบคุมโดยบางอย่างมาตั้งแต่เกิด ถึงเวลาแล้วที่มันกำลังจะปะทุ
Some of the qualities that I admire about Christopher are his transparency and how he's not, and he's really analytical and he's not trying to hide anything. And I think he really wants to know the truth.
บางอย่างกำลังพลุ่งพล่านในตัว เซลา หัวหน้าหน่วยทีมแพทย์ผู้มีเป้าหมายในการหาคำตอบให้แก่มวลมนุษยชาติ
Because I think she is, to me, the character that has the most desire to be human and to feel human and to feel normal and to feel human connection and everything like that. And so that was something that I was really excited to explore.
ถึงเวลาทวงคืนความคลั่ง เมื่อแซกผู้ค้นพบความลับของภารกิจนี้ไม่อยากอยู่ภายในอำนาจของใครอีกต่อไป เขาจึงกบฏต่อริชาร์ดผู้เป็นคนดูแลเลี้ยงดูทุกคนบนยานมาตั้งแต่เด็ก ในขณะเดียวกัน เขาเป็นผู้กุมความลับทั้งหมดของภารกิจนี้
Who cares about the rules?
For the crew, I think Richard's the only one that's ever shown them any love, and he's the one who sort of raised them, more or less. So he kind of represents this kind of father figure. But also for Zach, someone he wants to rebel against, who thinks he's controlling him.
Maybe this is our true nature.
This is very much designed to entertain and also, to provoke some thought as well. I think it's a worthwhile consideration for us as human beings to just to query our own nature.
ปลดปล่อยสัญชาตญาณดิบของคุณ พร้อมลุ้นระทึกไปกับภารกิจสู่โลกใบใหม่ ที่เต็มไปด้วยความดำมืด ใน Voyagers คนอนาคตโลก 2 ธันวาคมนี้